มันเคลือบเส้นแบบน่ากินจัดเลยอ่ะ ดูดินี่น้ำหมูแดงฉ่ำมากนี่ดูดิดูดิ ดูหมูแดงดิ วันนี้หมูแดงเขาติดมันนิดนึงอะทุกคนแต่แบบนี้ก็ดูน่ากินอีกแบบเนาะมันดูไม่แห้งเกินไปดูดิ ว้าว อร่อยที่สุดในเส้นสุขาภิบาล5เลยเขายืนหนึ่งเลยฉันให้เลยเจ้าเนี้ย
อร่อยมาก
ไม่เขามีอยู่เจ้าเดียว สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนเส้นสุขาภิบาล5นะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้แจมจะพาไปกินสตรีทฟู้ดเขาเรียกว่าบะหมี่ป๊อกๆเนาะแบบเขาดังในย่านของถนนสุขาภิบาล5เลยนะ ตอนนี้เราอยู่ที่สุขาภิบาล5ซอย37แล้วทุกคนเขามีที่จอดรถแบบกว้างขวางเลยเนาะ ร้านป๊อกๆเขานะคะ จะอยู่ใต้ทางด่วนสุขาภิบาล5นะทุกคนเนี่ย จุดเด่นๆเขาก็อยู่ใต้ทางด่วนใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ
ไปเยื้องๆปั๊มปตท
ใช่อยู่เยื้องๆทางนู้นเลย ร้านนี้นะคะ เขาจะแบบเป็นขวัญใจพวกพี่ไรเดอร์ หรือว่าพวกพนักงานบริษัทแถวนี้เนาะเขาจะรู้ เป็นร้านที่เป็น item ของสุขาภิบาล5เลยทุกคนไปดู เดี๋ยวลองไปดูสิว่าเขายังเหลือให้ตกถึงเราหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะเราบอกว่าเราชอบมาเวลาแบบที่เขาแบบเขากินกันเยอะๆอ่ะแล้วคือมาแบบใกล้ๆร้านเขาจะปิดอีกแล้วโอ้น่าจะยังไม่หมดเนาะ เราชอบมาตอนนี้เขามีโต๊ะให้นั่งด้วยนะปกติเขาจะไม่ค่อยมีโต๊ะให้นั่ง ของหมดหรือยังคะ
ยังมีอยู่ครับ
ว้าว แล้วก็เอาอะไร
บะหมี่เกี๊ยวแห้งเด็ดนะสนใจไหม
เอาค่ะหนูขอเป็นพิเศษเครื่องนะคะ
ได้เลยทานนี่เนาะ
ทานนี่ค่ะเอาแห้งหรือน้ำดีเรา
ได้เลยใส่ได้ทุกอย่าง
เอาน้ำแล้วกัน
เอาน้ำถ้วยหนึ่งเอาแห้งถ้วยหนึ่งนะคะ
จ้าพิเศษเครื่องทั้งคู่เลยเนาะ
ได้ค่ะหนูทานนี่นะคะ
แห้งนี้ใส่น้ำหมูแดงไหมคะ
ใส่ค่ะ ขอฉ่ำๆเลยนะคะ
น้ำหมูแดงฉ่ำ
ร้านเปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
เปิดตรงนี้10 โมงจนถึง
ๆ
บ่าย 3
ค้าไทย
เขาเปิด 10 โมงถึงบ่าย 3แต่ถ้าของหมดก่อนก็ของกลับก่อนนะ
หยุดทุกๆวันอาทิตย์
หยุดทุกวันอาทิตย์นะคะ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะเดี๋ยวเรารอออเดอร์เพิ่มก่อนแป๊บนึง
รับการ ใช่ไหมผมลืมแล้ว ครับ
เขาบอกว่าที่นี่มีน้ำหมูแดงทีเด็ด
ทีเด็ดกากเจียวก็ทีเด็ด
น้ำหมูแดงแห้งฉ่ำๆ
พิเศษเครื่องสองเลย บะหมี่เกี๊ยว
อันนี้แห้งค่ะ
นี่ของหนูใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดว่าลูกค้าจะ request ว่ามีใส่เกี๊ยวก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
อันนี้เป็นน้ำเนาะ
น้ำใช่ เศษข้างหลัง วันนี้เส้นอะไร
มีแห้งกินนี่
ได้เลย
เอาเกี๊ยวแห้งยำค่ะ
ทานนี่นะ
ทานนี่ค่ะทานนี่
ทานด้วยค่ะ
3ถ้วยเป็นเท่าไหร่คะ
อีก50 บาท
เป็น150ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
พิเศษเครื่องนี่50 บาทเหรอคะแล้วปกติธรรมดาเท่าไหร่คะ
ธรรมดา40
เดี๋ยวหนูว่าบอกช่องนะ <laughs> เป็นช่องใหม่เป็นช่องใหม่ค่ะ
ไปหมดเลย
โอ้
สถานที่สวยไปหมดเลย
เอาแคบหมู เดี๋ยวเรามาปรุงก่อนมา
ค่ะ
นี่ครับผม
ได้อันนี้ของเขา อันนี้
อันนี้อะไร
เป็นบะหมี่พิเศษเครื่องนะทุกคนพิเศษ50 บาทปกติที่นี่ธรรมดาเขา40 บาทนะเดี๋ยวเรามาปรุงกันแบบ
อันนี้นะ
ว้าว
ครับ
แซ่บ
ฝาบะหมี่แห้งเหรอวันนี้
ที่เห็ดนะคะ
ค่ะ
อะไรของตากล้อง
ของตากล้องเป็นอันนี้ของตากล้องเป็นน้ำสั่งเป็นเกี๊ยวยำมาแห้งๆแล้วเดี๋ยวเรามาแบบมาปรุงแบบแซ่บๆกัน
เออ
เขาขายดีนะ
นะ
เขาขายดี
ใจดีครับไม่หยุด
ใช่บอกแล้วคนนี้แถวนี้ขวัญใจ ไรเดอร์ขวัญใจพนักงานบริษัทแถวนี้แล้วก็คนแถวย่านนี้เขาจะรู้ดีว่าที่เนี่ยคือแบบเด็ดมากของเส้นสุขาภิบาล5เลยต้องให้เขาเวลาเนี้ย <laughs> ทำไมทนไม่ไหวมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นของอร่อยมืออย่าสั่น เธอเอาน้ำหมูแดงเพิ่มปะ
ได้ได้ได้
ที่นี่เขามีน้ำหมูแดงเด็ดมาก นี่น้ำหมูแดงฉ่ำมาก
น่ากินจัดจัด
โอ้ เธอดูดิ อันนี้ จานนี้นะทุกคน แจมสั่งเป็นพิเศษเครื่องนะคะ นี่ดูดิดูดิ พิเศษเครื่องของแจมนี่50 บาทดูดิโคตรน่ากินน่ะดูดิดูดิ เธอดูฉันปรุงดิน่ากินปะ ดูดูดู อันนี้สีเนี่ยที่แดงๆเนี่ยก็มีน้ำหมูแดงด้วยนะแต่นอกนั้นก็คือพริกล้วนๆเลยเนี่ยหู น่ากินจัดเลยดูดิดูดิ
จุกเลย
แบบเส้นเงาฉ่ำแบบ
เส้นเงานะ
ใช่แล้วน้ำหมูแดงที่นี่เขาหอมมากอ่ะแบบ ข้นอ่ะปกติบางร้านเขาจะเป็นแบบน้ำแบบหนองแหลงหนองแหลงใช่ที่นี่แบบบีบมาข้นเธอดูดิมันเคลือบเส้นแบบน่ากินจัดเลยอ่ะดูดิลองชิมดูเดี๋ยวละ
ได้ feel ไหม
อร่อยมาก คือจริงๆอ่ะกินพอกินเข้าไปเนี่ย รู้สึกได้ถึงน้ำหมูแดงที่เคลือบเส้นเนี่ยอร่อยมากแล้วฉันปรุงแซ่บด้วยแหละแล้วประเด็นเนี่ย เพิ่ม texture ด้วยหมูกรอบกรุบๆดีกว่าแคบหมู เนี่ยมันกรอบแคบแก๊บไปหลายให้ดูดิ
แกบอกแปะ
ดูหมู ดูหมูแดงดิวันนี้หมูแดงเขาติดมันนิดนึงอะทุกคนแต่แบบนี้ก็ดูน่าจะมีอีกแบบเนาะมันดูไม่แห้งเกินไปอยู่ดิ ว้าว
โอ้โห เป็นไงหมูแดง
พอติดมันนิดนึงมันนุ่มอ่ะ ที่นี่เขาหมูแดงเขาไม่แห้งเลยนะอร่อยขอเข้าเรื่อยๆเนาะ
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย นี่บ่ายโมงกว่าแล้วนะ
ใช่เขาบอกว่าร้านนี้จะเปิด 10 โมงถึงบ่าย 3นะทุกคนเพราะตรงนี้มันไม่ร้อนไงมันอยู่ใต้สะพานใช่ไหมล่ะ
ทางด่วน
ใช่แล้วมันก็เย็นๆแล้วลมมันก็โฟตลอดอะไรอย่างเงี้ย มาดูนี่มาดูนี่โอ้โหอะไรฟิวเนี่ยเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่า ยำเกี๊ยวนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูดิ เกี๊ยวพี่เขาก็น่ารักอย่างนี้นะอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูนะว่าอร่อยไหม น่าจะเป็นหมูสับเหมือนคล้ายๆหมูเด้ง ได้กลิ่นพวกพริกไทยนิดนึงเหมือนกับเขาปรุงอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ก็อร่อยใช่ไหม
แต่ฉันว่านะที่เนี่ย น้ำหมูแดงเขาเด็ดจริงว่ะราดกับอะไรก็คืออร่อยมากอ่ะ แค่น้ำซุปก็คือกินขาดแล้วอ่ะดูดิ ให้กระดูกมาให้แทะด้วย นี่ดูดิ อยากใช้มือแล้วแหละคิดว่าอยู่บ้านแล้วกันนะกินอย่างเงี้ยไป
คือก็มีที่นั่งเยอะแล้วก็นั่งชิวๆอ่ะเนาะ
ก็ดีอ่ะ เส้นเขาอ่ะชอบที่นี่ตรงที่ว่าเส้นเขาอ่ะกรุบๆด้วย ไม่แห้งแล้วก็
ไม่เละเนาะ
ไม่เละไม่เละ เธอ ไม่ไหวแล้วฉันแบบ คือซาร์เวอร์อร่อยมาก เธอร้านเขาเป็นร้านที่เด็ดเลยนะ อร่อยที่สุดในเส้นสุขาภิบาล5เลยเขายืนหนึ่งเลยฉันให้เลยเจ้าเนี้ย
อร่อยมาก
ไม่เขามีอยู่เจ้าเดียว <laughs> หยอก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 ไงฝากอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะจุดเด่นๆของเขาอยู่ใต้สะพานเส้นสุขาภิบาล5นะทุกคนโอเคงั้นแจมขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย